เดี๋ยว ข้ามหมูกินไร
มันต้องครูหมอนอิงเนี่ยผู้ติดตามอุ๋งอิงเนี่ยผู้งามเนี่ย ร่อนให้ดูยาวๆหน่อยลูก FC คนหลายคนติดตามมาโดนแล้วคนจะเห็นแบบร่อนให้ดูหน่อยหมอนอิงเพชรบ้านแพง one two three เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยฮึบอ ฮึบอฮึบอออฮึบอฮึบอฮึบอออ เสียงปรบมือสวดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะลำลำเรื่อยๆสุขุมสุขคนกันแล้วกันนะจ๊ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจก็แล้วกันเนาะ
จ้ะ
ครับอย่าลืมอย่าพลาดวันที่ 23 กันยายนเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงครับแล้วก็เช้านี้ 9 โมงเช้าครับขอกำลังใจคนละแชร์ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของผมเองครับศิลปินที่รอที่สุดในวงสาวน้อยเพชรแพงเลย
โอ้ย จะเป็นรอรออยู่บ่พี่น้อง
รอครับผม
โอ้ย
ส่วนมากเขาเป็นเกย์เป็นกระเทยนะอาจจะว่าพอเป็นไส้แท้นะ
จ้า
ก็เลยรอ
ผู้ชายคนแรก
เรื่องนี้ก็แล้วกันครับหลังจากนั้นสาวน้อยสะเดิดแบรนด์นะครับยังสนุกกับท่านนะครับจนลานปิดเลยนะครับ มีการมีงานนะครับเกิดใส่ได้เลยสาวน้อยสะเดิดแบรนด์พอโจกับอุ๋งอิงอาจจะไม่ว่างจริงหรือวงสาวน้อยอาจจะไม่ว่างแต่เรามีรถแห่สองคันแล้วก็ มินิคอนเสิร์ตนะครับสาวน้อยสะเดิดแบรนด์ครับเจ้าของผลงานเพลงผัวป๋ากระน้ำโลกครับกำลังดังใน TikTok เนาะน้องชมพู่สะเดิดแบรนด์ครับ ขอเสียงกรี๊ดแดนเซอร์หน่อย เจ้าห้องซื้อๆแบบงามเนาะ สอดเอวแดนเซอร์สาวน้อยเสดิร์ด
เดี๋ยว โอเคค่ะอาจารย์นั่นนะคะ เอาไปเลย
ปาน
ที่ถามเพื่อนว่าเพื่อนซื้ออย่าง มางานตั้งแต่เพื่อนจากซื้อกันที่นี่
ฮะ
พี่ชื่ออะไรคะ อ๋อพี่แบมขออนุญาตให้พี่แบมเต้นหน้าเวทีได้ไหมเต้นให้ดูหน่อย โอเคค่ะ อาจารย์ โซโล่โซโล่เออ โอ้โห
แดนเซอร์สาวน้อยเสดิร์ดแบนโสดทุกคนนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
บอกแล้วไม่ธรรมดา
อ๋อ
นี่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 
อุ้ยวัว ก็สีขานะ
บอกมีหอดกระดูก ไอ้น้องที่ของคนหรือไส้เดือนเนี่ย
โอ้
น้องแบมน้องแบมมาเห็นไหมอันนี้เพื่อนให้มันขยายพาราขยายพารา
พ่อ พ่อ แดนเซอร์เพื่อนเต้นผู้เดียวบ่
มาอีกคนนึง
โอ้ย
เอาลองอย่างอีกคนนึง one two three
ดอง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 เฮ้ย
นี่นี่นี่
เป็นได เป็นไดหัวเป็นได ฮะ
อ๋อเมื่อกี้เป็นยาพารานี่ อันนี้ยาแก้ยังไง ฮะ
แก่สัก
โอ้ยาแก้ซัก
โอ้ยเนาะ
เห็นไหมล่ะ
พ่อจอ
นัก ดนตรีผมก็ซักด้วยกันนะครับ ซักแบบไหนซักแบบไหนอาจารย์
เอา ไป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  เจ้าแหละ
ซักให้เบิ่งแน่ซักเบิ่งลอยๆสองมุนดีกับเสือซักไม่รู้
ไป ดึกอดึกอดึกออออะไรดึกอดึกอดึกอออออออ โอ้ยเนาะ แล้วก็เป็นสากแก้วนั้น
โสดนะครับนักดนตรีผมวัยรุ่นทั้งนั้นเลยมันต้องคนนี้เนี่ยมันต้องครูหมอนอิงเนี่ยผู้ติดตามอุ๋งอิงเนี่ยผู้งามเนี่ย ร่อนให้ดูยาวๆหน่อยลูก
เออ
FC คนหลายคนติดตามมาโดนแล้วคนจะเห็นแบบร่อนให้ดูหน่อยหมอนอิงเพชรบ้านแพง one two three เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปดึกอ ดึกอดึกออออะไรดึกอดึกอดึกอออ คนใด
เนี่ยล่ะ
ฮะ
ดึกให้พอดี
คนไหน คนใด ไม่ใช่นะ อ่ะพี่ เสื้อดำ พี่เสื้อดำ พี่แหละ โอ๊ย
สาวเขาบอกว่าไอ้สาวชุดดำชอบกำหำผัวชาวบ้านใช่ไหมครับ
โอ๊ยไปต่ออาจารย์ไปต่อ
เอา one two three go
โอ๊ย ให้ดึกออกนำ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 มองแค่แล้วผู้บ่าวมันเป็นยังเงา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 แต่ว่าเงาเงาว่าผู้บ่าวนะ อะไรบอกว่านัก ในงานเจอกันมาที่หน้าเวที นักความพาเจนเลยน้องน้องเลย น้องอยู่หน้าเวทีคนยืนใส่แสงสีดูดีมีออร่า
ยาวไป ปีนี้
ยังบอกเคยได้ว่า
ที่ให้อายเฮ็ดจึงได หรืออาจจะไปปล่อยน้ำชนะน้อง สิเอาน้ำเขาไล่ปานใด บอกมาไว้ไว้อายพร้อมจะปล่อยนางอายภาพดำทำงานดาวเรืองดู เฮ้ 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 จากบ้านขัดแทนางน้องคือใหญ่ขัดแท้ ขัดแทนางน้องคือใหญ่ขัดแท้ ขอเจ็บแน่ น้องน้องจากบ้านขัดแทนะน้องคือใหญ่ขัดแท้ ไอ้สิอาสาเป็นคนคอยเช็ค ปล่อยน้ำใส่